โอเคนะครับ ก็กลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ก็ การกลับมาไลฟ์เกมมือถือของเรานะครับ <laughs> ไม่ได้ทำมาโคตรนานใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ ก็บอกไว้ก่อนเลยคือ หลายท่านทราบแล้วเนาะช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเลย ก็เลยคลิปเกมมือถือก็เลยจะออกน้อยหน่อยวันละคลิปบ้างบางทีสองวันออกคลิปหนึ่งอะไรอย่างนี้ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยวันไหนที่ผมกลับบ้านเร็วเนี่ยและจะมีการรีวิวเกมมือถือในหัวค่ำเนี่ยผมจะจัดไลฟ์เลยนะครับเดี๋ยวก็ลองดูก่อนแล้วกันว่าอ่าอันเนี้ยโอเคไหมถ้าโอเคเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันได้เลยยาวๆแน่นอนนะครับก็ดูเป็นกระแสก่อนแล้วกันเนาะสำหรับคราวนี้เรามานำเสนอเกมนี้เลยอย่างที่เห็นนะครับเปิด teaser ให้ดูไปด้วยเมื่อกี้เทพยุทธ์ไร้พ่าย The Heroes นั่นเองนะครับของค่าย PlayPark นั่นเอง สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ชุลหุนิดนึงมีปัญหานะใช้ ไอ ดี ที่ทางทีมงานเขา gen ให้ไม่ได้นะฮะก็เลยต้องมาเล่นใหม่กันเลยไม่เป็นไรเนาะ เนาะก็เล่นใหม่ไปพร้อมกันแล้วกันนะฮะ เอาละนะครับเข้าสู่เนื้อเรื่องของเกมนะสังเกตนะก็จะเป็นลักษณะแอคชั่นเนาะ
วิชาสีแดงเป็นการโจมตีเน้นการทำลายอย่างเดียว
มีสกง skill ให้กดนะครับเสียงของเกมเป็นยังไงบ้างก็ก็บอกได้นะครับเสียงดังไปเบาไปบอกนะฮะ
คลิกที่ศัตรูเพื่อโจมตี
อ่าก็จะเป็นแนวแบบแอคชั่นนะฮะก็คืออ่า
คลิกที่พื้นเพื่อเคลื่อนที่
อาร์ พี จี นะ action อาร์ พี จี ก็คือเราคลิกเดินแล้วก็สั่งให้โจมตีโดยมี
วิชาสีม่วงจะเกิดการปิดสถานะ
skill แบบนี้นะครับ อ่า skill มันก็จะมีหลากหลายครับผม เพื่อแบบนี้เป็นต้นเหมาะสำหรับคนที่ชอบหนังจีนกำลังภายในนะฮะแล้วก็เล่นไปสักพักหนึ่งมี auto มาให้เลยครับ <laughs> auto นะมี auto มาให้นะฮะ
เมื่อปล่อยวิชาโจมตีเสริมจะล้มศัตรูได้
เกมนี้เหมือนสามก๊กอ่าก็คือมันเป็นธีมจีนเหมือนกันเนาะต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนจีนก็จะแบ่งเป็นใหญ่ๆเลยคือพวกสามก๊กพวกไซอิ๋วพวกหนังจีนกำลังภายในซึ่งซึ่งอันนี้อยู่ในหมวดของหนังจีนกำลังภายในนะฮะโอเคอ่ะต่อนะครับอ่ะก็มีระบบเรียกเพื่อนด้วยนะ
วิชาไม้ตายของจอมยุทธแต่ละขั้นจะไม่เหมือนกันนะ อัญเชิญคลื่นออกต่อสู้ ลุยเคียงบ่าเคียงไหลกัน
เออ นะก็พาเพื่อนมาลุมอัดบอสกันได้นะครับระหว่างนี้ก็มีสกง skill อะไรใส่ไปไม่ยั้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเกมโอเคไหมเบาไปอะไรยังไงบอกนะฮะ
รุ่นหน้าดูเหมือนจะอันตรายมากต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะ
คือเพิ่งมาไลฟ์ เกมมือถือกลับมาไลฟ์เกมมือถือหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มาเป็นปีแล้วนะฮะก็อาจจะมีอะไรกระท่อนกระแท่นไปไงขออภัยด้วยนะฮะถ้า
เมื่อปล่อยวิชาโจมตีเสริมจะล้มศัตรูได้
work เดี๋ยวทำบ่อยๆนะครับอ่าถ้า work เดี๋ยวทำบ่อยๆนะฮะ อ่ากลับมาแล้วใช่ไหมไปโหลดเกมมาใช่ไหมครับทันครับผมตอนนี้เพิ่งเริ่มเล่นเลยครับอัดกันดูกราฟิกเป็นไง คืออย่างที่บอกนะเกมนี้แอคชั่นนะครับ อาร์ พี จี แล้วก็เป็นธีมหนังจีนกำลังภายในเพราะฉะนั้นใครที่ชอบดูหรือชอบในแอคชั่นเนี่ยเหมาะทั้งคู่ เออขอเออ <laughs> มีในโทรศัพท์ไหมอันนี้เบอร์โทรเออไม่ให้อันนี้มันเกมมือถือครับผมผมเขียนอยู่เห็นไหมเป็นเกมมือถือนะครับ เอออ่าสวัสดีน้องมอนครับผมสวัสดีครับ พอเราอ่าจบช่วง prologue เสร็จเราก็จะเห็นว่าเนี่ยลักษณะ interface นะครับของเกมนี้ก็จะแบ่งโซนชัดเจนนะฮะก็ตามสไตล์ที่มาจากจีนเนาะก็จะมีพวกเกี่ยวกับโปรโมชั่นพวกเติมเงินอยู่ด้านขวาบนนะฮะแล้วก็มีระบบช่วยเหลือแล้วก็เกี่ยวกับ ไอ ดี ก็จะอยู่ด้านซ้ายบนแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีเมนูหลักอยู่ข้างล่างซึ่งระบบเยอะมากจริงๆต้องเล่นไปยันนู่นนะเลเวลเจ็ดสิบแปดสิบนู่นนะถึงจะเปิดนะครับเยอะขนาดนี้นะฮะ อ่ะก็ทำตามระบบการสอนของเกมไปก่อนนะครับ อย่างแรกที่เขาพาไปเลยคือเรื่องของการผูกวาสนา อ่ะไปเลยนะครับ มันคือการเปิดกาจะปองนั่นเองนะฮะอ่ะสุ่มไปเลยครับผมจมูกจะจา อ๋อโอเค เราจะได้ชอลิวเอียงนะฮะทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่เราได้อยู่แล้วคนนี้นะฮะชอลิวเอียง
ว้า ว มีจอมยุทธเข้ามาร่วมทางกับพวกเราแล้ว
นะไม่รู้มีใครรู้จักกันบ้างนะ ก็หนังจีนกำลังภายในน่าจะน่าจะ
แบบนี้ดูสิ
น่าจะเคยเห็นเนาะเออ อ่ะกดที่ทีมนะฮะก็มีการจัดทีมก็ตามนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรพิสดารเลย จัดได้สามตัวแล้วก็ เสริมกำลังได้สองตัวนะครับ
กดที่ตรงนี้สักหน่อย
อ่ะแล้วก็ไปท่องยุทธจักรกันนะครับอยู่ด้านขวาล่างอันนี้แน่นอนเป็นเรื่องของการต่อสู้
พวกเราก็จะได้ไปท่องยุทธภพด้วยกันแล้ว
ลักษณะการต่อสู้ของเกมนี้ก็จะค่อนข้างอ่า เรียกว่าไงดีล่ะ มันก็แบ่งเป็นแผนที่ในแต่ละแผนที่ก็จะมีระดับความยากแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการสะสมดาวอ่าเล่นดีๆ ตามเงื่อนไขที่เขากำหนด สะสมดาวครบก็รับรางวัลกันไปนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งเกมรูปแบบนี้คุ้น
ที่นี่จะแสดงไอเทมที่ drop ในด่านนี้นะ
คุ้นเคยกับคนไทยอยู่แล้วเพราะนั้นเล่นไม่ยากครับเกมนี้ นะฮะ มีเรื่องของการเลือกเพื่อนลงไปต่อสู้นะฮะ <laughs> อ่ะลุยกันต่อนะครับสำหรับการต่อสู้รอบนี้นะฮะเป็นไงบ้างเอ่ยก็ auto ได้แล้วเนาะก็ชิวๆนะฮะชิวๆไปใช้ skill บ้างนะครับ แต่ส่วนจะ auto skill ได้นี่ต้องเลเวลยี่สิบเนาะนี่เลเวลยี่สิบ พี่จะฉลองฉลองครบแสน subscribe ไหมอ่าตอนฉลองครบห้าหมื่นยังไม่ได้ฉลองเลย <laughs> รางวัลยังรางวัลยังอยู่ในห้องอยู่เลย ไม่มีเวลาแจกเลย ขอโทษด้วยจริงๆ เดี๋ยวเจ็ดหมื่นเดี๋ยวผมแจกทีเดียว ฉลองไหมฉลองแน่เออแต่ว่ามันไม่ได้เร็วๆนี้หรอก อืม โอเค อ่ะ นี่ก็เห็นนะลักษณะการต่อสู้นะฮะ กราฟิก ถ้าพูดถึงเรื่องกราฟิก ผมว่าโอเคนะ ในมือถือก็ ทำได้ขนาดนี้ผมก็โอเคนะ เพราะบางเกมเนี่ยใน พี ซี เนี่ยก็ยังสู้มือถือสมัยนี้ไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็อย่างที่เห็นเนาะ ใครชอบมี cutscene ด้วยใช้สกง skill ว่ากันไปนะฮะ เกมนี้เปิดนานยังสักพักครับผม จริงๆจะไลฟ์ตั้งแต่ช่วง สองสาม อาทิตย์ที่แล้วนะฮะที่มีเหตุการณ์นะครับ เออนั่นแหละก็เลยต้องเลื่อนมานะฮะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะ มีคำถามเกี่ยวอะไรกับเกมนี้ก็ก็บอกนะฮะ <laughs> ก็ก็ก็ถามได้เลยนะฮะ
ผ่านด่านสำเร็จไปรับไอเทมที่ drop
อันไหนผมจำได้เดี๋ยวผมจะรีบบอกเลยทันที นะ เดี๋ยวเราจะเล่นไปราวๆแค่ประมาณอ่าอีกสักสิบนาที สิบห้านาทีนะฮะ ก็จะให้เห็นว่าเกมนี้มันเป็นแนวไหนนะฮะ ก็โหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับ โหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับ
แต่ตรงนี้
อ่าเมื่อกี้เรื่องของการต่อสู้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้
กับการเปิดกระป๋องเขาสอนไปแล้ว คราวนี้มาเกี่ยวกับเรื่องของตัวละครบ้างนะเรื่องของตัวละครเกมนี้บอกเลยว่าระบบการอัปเกรดเยอะมากนะครับ มีทั้งอัปเกรด อี เอ็กซ์ พี อ่าอัปเกรดดาวอะไรอย่างนี้ มีการตีบวกตัวละครแต่ต้องเลเวลสูงหน่อยมันมีการตีบวกเพิ่มความสามารถตัวละครด้วยนะครับ ค่อนข้างหลากหลายใช้คำนี้กันละกันนะฮะ
เมื่ออัพระดับเลเวลของตัวละคร
อย่างอันนี้เขากำลัง test เรื่องของการอัปเกรดเลเวลของตัวละครอยู่นะก็ใช้พวกยาพวกนี้นะครับ
พลังในโหมดต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นด้วยล่ะ
ก็ได้จากการลง dungeon ทั่วไปครับ ก็ หาไม่ยากครับพวกนี้ เออมีเรื่องของเลื่อนขั้นดูดิเห็นไหมเยอะนะฮะ มีสกง skill วาสนาก็มี item สวมใส่ก็มี คือหลากหลายใช้คำนี้กันละกันถ้าใคร
ถึงด่านใหม่ๆก็สามารถปะทะดวลได้นะ
หาเกมแนวนี้อยู่ก็ลองโหลดมาเล่นดู
การผจญภัยจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ
นะฮะเป็นธีมกำลังจีน เออไม่ใช่กำลังจีน เป็นธีมหนังจีนกำลังภายในแหม อ๋อผมว่าพี่เล่นโหดดีนะครับเล่นอะไรเอ่ย เกมอะไรเกมอะไร เออ อ่าจริงๆก็ถามได้นะแต่ว่าเอออยากจะให้โฟกัสที่เกมนี้ด้วยนะเพราะว่าเรามาไลฟ์เกมนี้เนาะเดี๋ยว พวกที่มาหาข้อมูลเกมนี้นี่ไม่รู้จะ <laughs> เขาไม่รู้จะหาข้อมูลยังไงนะเฮ้ยเสียงมันเบาไปเปล่าอ่ะผมไม่ได้ test เสียงหมายถึงเสียงในเกมอะครับถ้าเบาไปบอกนะเออ คือตัวผมเองยังไม่ได้ยินเลยเนี่ยตอนนี้เสียงเกมเนี่ย โอ้ยโดนกับดัก
กดที่โล่เพื่อเลือกผู้ในมือ
เด้งเลยนะครับอ่ะก็อันนี้ก็สอนเรื่องระบบการเปลี่ยนตัวก็อยู่ฝั่งนี้เนาะเออก็เปลี่ยนตัวได้นะครับ เพราะนั้นเวลาตัวละครของเราที่ที่ที่เรียกว่าอะไรเลือดลดแย่เนี่ยเราก็เปลี่ยนลงมาก่อนสังเกตว่าเลือดจะรีด้วยนะค่อยๆรีไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมค่อยๆขึ้น นะเพราะนั้นก็เวลาปั้นก็ปั้นสักสามตัวครับให้มันเก่งๆ เรียกเพื่อนมาช่วยดีกว่ามา ทีเดียวจอดเลย ยังไม่ทันอะไรเลยแค่กระโดดลงมาจากฟากฟ้าก็ตายเสียแล้ว <laughs> แหมก็ตายเสียแล้วแหม ครับผม อ่าก็ขอบคุณนะที่มาเยี่ยมชมกันถึงอ่ะก็พยายามจะ
ผ่านด่านอย่างราบรื่น
กลับมาไลฟ์ให้ได้เยอะๆครับก็เกมอะไรก็ว่าไปนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์ เอ่อถ้ามีเวลานะเดี๋ยวจัดไปให้ตลอดนะครับเอาล่ะก็อ่าโอเคกลับไปที่หน้าหลักกันนะฮะเขาให้ทำอะไรเอ่ย
แต่ตรงนี้
ผูกวาสนาเปิดกาจะปองอีกแล้วครับผมไป
ตรงนี้
มันมีสุ่มฟรีด้วยนะอ่าบางทีเนี่ยอ่าเรื่องของ ใช้คำว่าอะไรดี การได้มาตัวละครของเกมนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือการเปิดกระจะปองหรือไปลง dungeon บางประเภท จะได้รับเป็นเศษของตัวละครมาซึ่งเศษเนี้ยก็สามารถทำเอาไปทำได้สองอย่างอย่างแรกคือในกรณีที่เราไม่มีตัวละครนะฮะเราก็เอาตัวเนี้ยเออเราก็สะสมเศษตัวเนี้ยให้ครบก็สามารถที่จะเรียกตัวละครได้นะครับเรียกตัวละครมาใช้ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเรามีตัวละครนั้นอยู่แล้วเราก็สามารถเอาเศษอันเนี้ยไปเพิ่มดาวให้กับตัวละครได้เพราะนั้นระบบนี้เราจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เออ อ่ะแล้วไงต่ออันนี้ให้ทำอะไรอ่ะกลับไปที่ตัวละครนะฮะก็จะเห็นว่ามีชิ้นส่วนแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมสะสมชิ้นส่วนครบเราก็สามารถที่จะเรียกมาได้ อ่าชิงจางอ่านอ่านว่าอะไรเนี่ยจางเย่าถงอ่ะ <laughs> นะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครฝีมือดีมาจากไหนนะฮะ
แต่ตรงนี้ดูสิ
ก็จางเย่าถงเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ฮิวได้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ย ก็คือคือคือมันเป็นสายฮิวโอเคป่ะ <laughs> โอเคนะมันเป็นสายฮิวนะสังเกตนะครับตอนนี้เรามีตัวละครเกินสามตัวแล้วเพราะฉะนั้นตัวละครตัวที่สี่ที่ห้าเนี่ยจะมาเป็นกำลังเสริมซึ่งจะเอาไปใช้ในการต่อสู้ไม่ได้แต่แต่แต่ แต่แต่สามารถที่จะใช้ skill นะครับของตัวละครนี้ได้อ่าเพราะฉะนั้นสามตัวนี้กำลังแย่เราก็กด skill ของตัวนี้ใช้ในการ heal อะไรแบบนี้นะครับ โอเคถึงด่านที่สามแล้วไป ลุยกันต่อนะฮะ คือลักษณะการเล่นของเกมนี้มันจะเป็นลักษณะ อย่างนี้แหละก็คือค่อยๆสอนเราไปทีละ step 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 เพราะฉะนั้นใครที่เกรงว่าจะเล่นไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับเดี๋ยวมันก็สอนตลอดว่าให้เราทำอะไรบ้าง นั้นก็อันนี้ก็เลือกลองลองดูก็แล้วกันนะฮะก็ใครชอบกำลังภายในชอบแอคชั่นไม่ไม่ใช่แนวแอคชั่นแล้วตอนนี้คือมี auto แล้ว ก็แค่คอยกด skill เท่านั้นเองที่ skill heal เห็นไหมครับที่เราได้มาอ่าโดยการนำไอคนเมื่อกี้ไอคนไอไอไอที่เราไปเปิดกายปองมาล่าสุดอะไปเป็นกำลังเสริมนั่นเองก็สามารถใช้ skill ของเขาได้ตรงนี้เลย ฮะ oh no ผมอยากตัดคลิปโดนตัดออกไงใจร้ายกรรม <laughs> หมายความว่าไงเอ่ย
วิชาสีเขียวโดยทั่วไปคือวิชาประเภทฟื้นฟูหรือป้องกัน
โอเคสังเกตนะครับเมื่อกี้เลือดเราลดไปเยอะแต่ว่าผมก็ใช้ตัวละครเสริมของเราในการฮิวนะฮะ โอเคเละเทะครับผมอันนี้บอสแล้วเหรอเรียกเพื่อนมาช่วยหน่อยไม่ได้ค่อยได้เรียกเพื่อนมาช่วยเลยเพื่อนแค่ลงมาทีเดียวนะฮะ แหมบอสก็ดับแดดิ้นไปเสียแล้วนะฮะ
ทีมต่อสู้เลื่อนระดับเลเวลแล้ว
อ่าโอเคนะฮะ ไปดูกันต่อเรื่องตัวละครอ่ะสังเกตนะครับว่า ตอนนี้มีระบบเรื่องของการอัปเกรดตัวละครอีกอย่างหนึ่งโผล่ขึ้นมาคือการเลื่อนขั้นนั่นเองนะฮะก็เป็นระบบหนึ่งที่จะช่วยทำให้ตัวละครเนี่ยเก่งขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดพวกวัตถุดิบพวกนี้ที่เราหาไม่เจอเนี่ยมันก็สามารถที่จะ กดดูได้ว่าวัตถุดิบเนี้ยมันหาที่ไหนนะฮะก็ค่อนข้างสะดวกสบายอ๋อมี drop ที่ด่านนี้ก็อะไรอย่างนี้ก็กดไปได้เลยนะครับซึ่งด่านไหนที่เราเคยผ่านไปแล้วแบบสามดาวเนี่ยเราสามารถกดผ่านด่านทันทีได้นะครับก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาลงไปดูฉากแอคชั่นบ่อยๆนะฮะก็สามารถกดตึ๊ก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 ข้ามได้เลย นะข้ามได้เลยนะครับ ถามว่าเกมเพิ่งมาไหมเกมมาสักพักแล้วครับแต่พอดีติดช่วงไว้ทุกนะฮะก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะครับเพิ่งกลับมาไลฟ์นะครับมาสักพักแล้วก็ถามว่าถ้ามาเล่นใหม่ทันไหมทันครับก็เนี่ยผมก็เพิ่งมาเล่นเนี่ยเห็นไหม <laughs> นะเออเกมพวกนี้คืออยู่ที่ความขยันเป็นหลักนะครับก็ถ้าเกิดใคร ลองเล่นแล้วชอบจริงๆนะครับก็ไม่ไม่ปฏิเสธนะว่าเติมเงินแล้วจะทำให้เก่งไวขึ้นอันนี้ไม่ได้ปฏิเสธแต่คืออยากจะให้ลองเล่นกันดูก่อนว่าชอบไหมเออถ้าชอบเนี่ยมีเงินแล้วไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเออไม่ได้ขโมยตังค์พ่อแม่มา
ลงไป ทำดาวให้จงได้
มีเงินเหลือใช้อะไรอย่างเงี้ยเออโอเคอาจจะเติมเงินเพื่อสนับสนุนเกมก็ได้ตัวเองจะได้เทพไวขึ้นด้วยเออก็ อ่า win-win ทั้งสองฝ่ายนะฮะ จัดไปดู skill อลังการงานสร้างมาก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดิ้นเลยดิ้นเลยดิ้นเลยโดนพี่อ้วนทุบอย่างงี้ดิ้นเลยแต่ยังไม่ตายนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอฮิวเดี๋ยวรอฮิว บุกด่านสำเร็จนะลักษณะนี้ครับผม
ทีมต่อสู้ up level
ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะคือมันพากย์เป็นเสียงไทย <laughs> โอเคเลยนะโอเคนะสังเกตเราเคลียร์ด่านบทเรียบร้อยแล้วเราสะสมดาวได้ครบทั้งสาม
ว้าวรับรางวัลละ
ทั้งสามดาวทุกด่านเลยก็จะรับของขวัญได้นะฮะ นี่ก็อ่าเห็นไหมได้เป็นเศษของตัวละครมาอีกนะครับแล้วก็ได้เงิน cash ด้วยนะเกมนี้เงิน cash ถามว่าหาง่ายไหมก็
เผลอแป๊บเดียว
ก็ง่ายเหมือนกันนะคือมันอยู่ที่ความขยันเลยอ่ะเป็นหลัก
พวกเราได้ร่วมเดินทางมาด้วยกันเป็นระยะเวลานานแล้วสินะ
นะฮะ อ่ะต่อนะฮะที่ตัวละครนะครับก็ตอนนี้เราก็สามารถอัปเกรดระบบนี้กันต่อได้นะครับ
แต่ตรงนี้ดูสิ
อัพขั้นใช่ไหมเออเลื่อนขั้นนะฮะ
โปรดพัฒนาความสามารถไปเรื่อยๆเพื่อพิสูจน์ศักยภาพที่แท้จริงของจอมยุทธให้เป็นที่ประจักษ์
อ่า โอเค นะครับทีนี้น่าจะใกล้จบช่วงสอนแล้วเขาให้ไปดูที่กิจกรรมแนะนำนะครับซึ่งคือผมจะบอกว่าเกมแนวนี้จะ
ว้าวรับรางวัลละ
มีกิจกรรมที่ค่อนข้างหลากหลายเช่นเราเข้ามาเล่นครั้งแรกเนี้ย login ติดต่อกันเจ็ดวันเราก็จะได้รับของดีเลเวลถึงตามที่กำหนดอะไรอย่างเงี้ยจะมีของแจกตลอดเพราะนั้นก็ลองเข้ามาเช็คดูนะครับเวลามีกิจกรรมมีอะไรแบบนี้นะครับโอเคก็น่าจะจบช่วงการสอนแล้วเนาะ ก็มีการดาวน์โหลดอีกอีกขยึกหนึ่งนะฮะเพราะนั้นอย่างที่บอกครับเกมส่วนใหญ่ใช้ใช้เน็ตครับผมใช้นะฮะพยายามต่อเน็ตทิ้งไว้ด้วยนะฮะ โอเคยินดีด้วยครับตอนนี้ก็จบช่วงของการสอนเรียบร้อยนะฮะ อ่ะต่อมาที่เขาแนะนำเลยคือระบบภารกิจนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าภารกิจเนี้ย
แต่ตรงนี้ ตรงนี้
ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเลเวลขึ้นไวๆให้มาทำภารกิจประจำวันทุกวันครับผมเลเวลจะขึ้นไวมากนะฮะเพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่ากลัวไม่ทันคนอื่นคือขยันอย่างที่บอกคือต้องขยันนะมาทำคงทำ quest นะฮะมี energy อย่างเงี้ยดูดิ energy เหลืออย่างเงี้ยก็ลง dungeon อะไรไปนะฮะ ไม่ต้องเติมเงินก็ได้แต่ต้องขยันสรุปนะฮะ เอาลุยกันต่อนะฮะ อันนี้โหหัวยังไงชาวสปาร์ตันนะฮะ คือต้องต้องต้องบอกอย่างนี้คืออย่างเมื่อวานผมลอง test เกมหนึ่งใช่ไหมคือไม่มีเวลาแม้แต่กระทั่งจะ test ก็เลยเล่นสดไปรีวิวไปวิเคราะห์ไปก็เลยจะถามว่าแบบนั้นน่ะโอเคไหมเออถ้าแบบนั้นโอเคอ่ะมันจะทำให้ผมไม่ต้องเสียเวลาในการที่ต้องโหลดเกมมาลองนานๆอืม ทุกวันนี้เวลาว่างของตัวเองยังมีไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย <laughs> แหมถ้าอยากว่างนานกว่านั้นก็ต้องนอนน้อยเมื่อวานนอนสองชั่วโมงเออนะ ก็ช่วยไม่ได้กำลังจะหาเลขามาช่วยทำงานแล้วเนี่ยเอาจริงนี่บ่นออกไลฟ์เลย อ่า ว่าทำทุกอย่างคนเดียวไม่ไหว <laughs> เออโอเคนะไม่เกี่ยวกับเกมนี้เลยแค่บ่นเฉยๆ สวัสดีครับสวัสดีครับนะก็ เรียบร้อยครับผม อ่ะพอพอเห็นภาพไหมลักษณะการเล่นเกมนี้นะฮะพอเห็นภาพไหมก็ไม่ได้วุ่นวายมากนักนะฮะไม่ได้วุ่นวายมากนักธีมหนังจริงแล้วภายในนะฮะก็ใครที่ชอบก็ลองเล่นดูนะครับ อ่ามันพามาที่ร้านค้าโอเคก็ไม่มีอะไรละเรื่องของร้านค้าคือเรื่องของการเอาเงินในเกมหรือเงิน cash มาซื้อนั่นเองซึ่งมันก็จะอ่าสุ่มนะครับตามเวลาที่กำหนดนะฮะตามเวลาที่กำหนด
ยินดีต้อนรับกลับมา
นะครับมีอะไรอีกก็น่าจะหมดแล้วนะช่วงการสอนนะครับแล้วก็มีพวกกิจกรรมอย่างที่เมื่อกี้บอกนะฮะพยายามดูนิดนึงว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของเติมเงินด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรนะเก็บเลเวลใช่ไหมมี login ติดต่อกันอะไรแบบนี้นะครับก็ลองสังเกตดูถ้ามีสีแดงๆขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าทำอะไรกับมันได้บางอย่างนะฮะก็ลองอ่านดูก็แล้วกันนะครับเป็นภาษาไทยแล้วนะผมจะไม่แปลอะไรเหมือนเกมญี่ปุ่นนะครับโอเคนะมีรางวัล login นะประจำวันด้วยก็อย่าลืม login นะครับ แล้วก็สามารถชดเชย login ด้วยนะเนี่ยเออ สำหรับคนที่ลืม login หรือไม่ได้เล่นวันหนึ่งอะไรเงี้ยสามารถมาชดเชย login ได้แต่ก็ต้องเสียเงินจำนวนหนึ่งนะครับอ่าโอเคเนี่ยแหละก็คร่าวๆของเกมนี้นะแล้วในอนาคตถามว่าเจออะไรนะครับเนื่องจากผมเคยเล่นมาแล้วอ่าผมก็จะพอ guideline ให้ได้อ่าซึ่งระบบที่ที่อยากจะให้ติดตามเลยก็คือพวกเนี้ยที่มันยังไม่เปิดมันมีพวกฝึกฝนนะฮะที่จะทำให้อ่ามี dungeon เยอะแยะเลยนะครับให้เราเข้าร่วมนะครับมีเยอะมากนะครับแล้วก็มีพวกอ่า ระบบกิลใช่ไหมอ่าหน่วยทัพอะไรเงี้ยระบบกิลบูลิมนี่ก็คือเป็นเรื่องของ พี วี พี ซึ่งค่อนข้าง หลากหลายใช้คำนี้ก็แล้วกันนะครับไม่ไม่รู้ว่าจะรีวิวทันไหมนะเดี๋ยวตอนนี้ก็ดูสิ่งที่เราทำได้ก่อนนะครับคือเรื่องของ quest เนาะตอนนี้เราทำ quest ผ่านแล้วก็อย่าลืมมารับนะครับเลเวลจะขึ้นไวมากอย่างที่เมื่อกี้ได้ไกด์ไปนะฮะว่าภารกิจเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้เลเวลของเราเนี่ยขึ้น นะเยอะมากนะครับ นำเพื่อนร่วมต่อสู้ชัยชนะสิบครั้งให้ต้องลง dungeon อีกห้าครั้งแล้วพาเพื่อนไปด้วยห้าครั้งเนาะผูกสัมพันธ์วาสนาอ่ะโอเคอันนี้ก็คือจะเป็นเปิดกระป๋องนั่นเองนะก็เปิดให้ครบห้าครั้งเดี๋ยวก็จะได้ ได้ผ่าน quest อีกอ่าเพราะนั้นหลังจบช่วงการสอนแล้วทำอะไรต่อก็ตามนี้แหละครับภารกิจ เพื่อที่จะให้เลเวลของตัวเองขึ้นไวขึ้นเพื่อที่จะปลดล็อกระบบต่างๆมากขึ้นแล้วก็จะทำให้อ่ามีเขาเรียกว่าอะไรฟังก์ชันที่ทำให้เสริมความแข็งแกร่งเนี่ยมากขึ้นนะครับมากขึ้นอ่ะอันนี้ก็แนะนำอย่างนี้ก็แล้วกัน นะก็โดยรวมเกมนี้นะฮะก็บอกเลยว่าโอเคนะสำหรับผมอ่ะ เออจริงๆเกมไหนไม่โอเคผมไม่รีวิวแล้วนะฮะที่รีวิวมาเกือบแปดร้อยเกมเนี่ยก็โอเคทุกเกมอยู่แล้วนะครับโอเคทุกเกมอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลองอัปเกรดตัวละครกันดีกว่านะฮะก็ ไปหาวัตถุดิบกันมันขาดไปอันนึงเนาะ กดกวาดล้างได้นะครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าด่านไหนที่เราเคยผ่านแบบสามดาวไปแล้วเนี่ยเราสามารถกดกวาดล้างได้เลยนะครับแต่ว่าต้องมีตั๋วกวาดล้างด้วยนะเออมีตั๋วกวาดล้างด้วยนะครับ ได้ยังครบยังอ่ะครบแล้วนะครับก็สามารถเลื่อนขั้นได้ นี่เลื่อนขั้นก็นอกจากเก่งขึ้นแล้วเอ่อถ้าจำไม่ผิดเนี่ย skill จะมากขึ้นด้วยนะเออเนี่ยลองไปดูซิ วิชานะฮะใช่เลยนะครับก็จะทำให้มี skill มากขึ้นด้วยนะครับ นะแต่ว่าไอตัววิชาเนี่ยกว่าเราจะอัปเกรดได้เนี่ยต้องรอเลเวลหน่อยต้องให้ ไอ ดี มาเลเวลสิบสองถึงจะ มาอัปเกรดพวกสกง skill ได้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะมีภารกิจให้รีบมาทำนะครับ โอเคอ่าโอเคอันนี้ก็คือคร่าวๆของเกมนี้นะฮะเทพยุทธ์ไร้พ่ายนะครับก็ขอนำเสนอฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะฮะเนื่องจากว่าอ่าอันนี้ต้อง disclaimer ไว้เลยเนื่องจากว่าหนึ่งเลยคือ ไอ ดี ที่ทางทางทีมงานเจนมาให้ผมเนี่ยมันเข้าไม่ได้ก็เลยต้องเล่นใหม่เลยตั้งแต่แรกนะครับก็น่าจะเห็นภาพแล้วสรุปสั้นๆนะฮะ เป็นแนว Action RPG นะครับธีมกำลังภายในนะครับระบบหลายอย่างคนไทยคุ้นเคยอยู่แล้วนะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับทำให้เล่นง่ายและไปได้ง่ายนะลองชั่งใจกันดูเองนะครับถ้าเกิดว่าอชอบก็โหลดไม่ชอบก็ไม่โหลดเท่านั้นเอง <laughs> เท่านั้นเองนะเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากเลยนะไม่มีอะไรมากเลยนะฮะอ่าโอเคเนาะสำหรับเกมนี้ก็เท่านี้กันละกันนะฮะ เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่กันละกันนะฮะก็ขออนุญาตปิดไลฟ์เกมนี้ไว้เท่านี้กันละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะครับกับผมนาย Shorty Bluejova นะฮะก็ค่อนข้างกระท่อนกระแท่นเนาะไม่ได้จัดนานมากพอมาจัดแล้วก็เจอปัญหานะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆขอโทษด้วยจริงๆเดี๋ยวผมก็ต้องไปตัดต่อให้เหลือแต่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเกมนี้ด้วยนะฮะก็ถ้าไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครไปทำอะไรให้ใครไม่พอใจก็ขอโทษด้วยนะครับก็สำหรับการไลฟ์เกมนี้นะฮะก็เอาไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ครับผม